ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
นี่แค่การเริ่มต้น และ Binance จะเป็นจุดการเริ่มต้นที่ดี ถ้าเริ่มมีความโปร่งใสขององค์กร ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะมาอัปเดตในรายวันของ Binance ว่ามีหน่วยงานมากมายของรัฐพยายามโจมตี Binance ตอนนี้มีกลยุทธ์อะไรบ้าง เราไปเจาะกลยุทธ์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON เนื่องจาก Binance วันนี้นะครับ ก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ รูปแบบการทำงาน เพื่อทำให้ Binance เนี่ยสามารถที่จะเป็นกระดาน Exchange ที่มีความเที่ยงตรง และไว้วางใจได้ของนักลงทุนและภาครัฐ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ชางเพิงเจาหรือ ซีซี่ หรือ Binance ก็โดนการกดดันอย่างหนักนะครับ จากองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะควบคุมพฤติกรรมและระบบการซื้อขายการเติบโตของคริปโตเคอเรนซีของ Binance นั่นเอง และกระดานเทรดทั่วโลกนะครับ ไม่ว่า Coinbase ก็โดนเหมือนกันนะ ในเรื่องของตลาดฟิวเจอร์ Binance ก็โดนนะครับ ตลาดฟิวเจอร์ การกู้ยืม แล้วก็หุ้นคริปโตโดนเละเลย ฉะนั้นมีคำพูดหนึ่งนะครับ ที่ชางเพิงเจาหรือซีซี่เนี่ย ได้ออกมาให้คำแถลงการผ่าน Twitter ตรงนี้ว่า Binance นะครับ ในฐานะที่เราดำเนินการธุรกิจกระดานแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์อำนาจ เราจำเป็นต้องมีหน่วยงานส่วนกลางที่อยู่เบื้องหลัง พร้อมด้วยตารางที่ชัดเจน นักลงทุนที่ชัดเจน คณะกรรมการบริษัท การกำกับดูแลกิจการขั้นตอน เค วาย ซี เอ เอ็ม แอล ที่โปร่งใสและปฏิบัติตามกฎระเบียบของหน่วยงานกำกับดูแล ฉะนั้น Binance เริ่มที่จะมี เค วาย ซี ประมาณเดือน สอง เดือนที่แล้วในสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นการทำ เค วาย ซี นะครับ จะเข้มงวดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระดับต้น ระดับกลาง ระดับสูง ตอนนี้ระดับต้น ถ้าสมัครก็ได้แต่ Account ได้แต่บัญชีนะครับ แต่ถ้าเกิดจะสมัครระดับกลางเนี่ย ก็ต้องมีบัตรประชาชน พาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ license car สามอย่าง รวมถึง ต้องมีภาพของตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผ่านง่ายๆด้วย ผมกว่าจะใช้เวลาในการผ่านนะ ในการ approve เนี่ย ในระยะกลางเนี่ย อย่างน้อย สามถึงสี่ วันเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสยื่นเยอะมาก ทุกอย่างมาถูกต้อง ตามกฎตามระเบียบถูกทุกอย่างเลย แต่ผลปรากฏว่า มันไม่ผ่าน มันผ่านยากขึ้นนะครับ เขาก็จะมีคำถามอะไรมากมายนะ ที่พยายามถามตรวจสอบ การเงิน ธุรกิจของเรานะครับ ที่จะเข้มงวดมากขึ้นเพื่อจะป้องกันธุรกิจที่เป็นสีเทานะครับ หรือธุรกิจที่เป็นสีดำ เอาเงินเนี่ยเข้ามาฟอกในคริปโตเคอเรนซี ฉะนั้น Binance นะครับก็พยายามที่จะปฏิเสธตรงนี้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะแสดงความโปร่งใส เพื่อจะมีจุดยืนอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ และ Binance เนี่ย ก็น่าจะมีแนวโน้มว่าในอนาคต สิงคโปร์จะเป็นบ้าน หลังใหญ่ คือมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์เพื่อจะทำการตรวจสอบ ถึงแม้ว่าจะโดนกลั่นแกล้งของรัฐนะครับ ตอนนี้ทางสิงคโปร์ก็ได้ยกเลิก คำอนุญาตหรือใบอนุญาตของ Binance ไปแล้วนะครับ ทำให้ทางชางเพิงเจาเนี่ยต้องออกมาทวิต และมีการ confirm approve เป็นระยะระยะว่า Binance ภาพรวมขององค์กรตอนนี้ ไปในทิศทางไหน และเขามีการปฏิบัติจริงหรือเปล่า หรือจริงหรือไม่ เนี่ยแหละครับที่เป็นโจทย์ใหญ่และโจทย์หนักของ Binance มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ Binance โดนนะครับในช่วงของวันนี้ คือเรื่องของการปั่น กระแสคริปโตขายนะครับ เขาเรียกว่า uh, insider trading นะครับ ก็มีการสอบสวน จากหน่วยงานคือ ซี เอฟ ที ซี ของสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นข้อมูลอันนี้อ้างอิงจาก Bloomberg นะครับว่า Binance เนี่ยใช้ข้อมูล Insider เพื่อซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลการกล่าวหาของสหรัฐอเมริกานะครับ องค์กร ซี เอฟ ที ซี ฉะนั้น ไม่ว่าอย่างไรนะครับ ตามรายงานเนี่ยเขาก็ระบุนะว่ามีการอ้างอิงจากแหล่งที่มาที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับ โดยข้อมูลหน่วยงานของ Commodity นะครับ Future Trading Commission นะครับ หรือ ซี เอฟ ที ซี เนี่ย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการซื้อขายของ Binance บน Binance ว่า Binance มีการฉ้อโกงในตลาดหรือไม่ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจนะครับ คือ Binance เนี่ยไม่ได้มี หลักแหล่งอะไรอยู่ที่อเมริกานะครับ มีแต่เว็บไซต์ที่เป็นแพลตฟอร์มของ ยู เอส เท่านั้นนะครับ ก็ทางหน่วยงานของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เข้ามาตรวจสอบเนี่ย เพื่อต้องการที่จะตัดขา Binance ใน Binance ฝั่ง ยู เอส นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ Binance ก็ ถูกตรวจสอบนะครับ ถึงแม้ว่าการตรวจสอบครั้งนี้จะเป็นแค่ข้อกล่าวหามากกว่านะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการแบนอย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่ว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบ ฉะนั้น Binance บอกไปแล้วนะว่าเขาจะมีการตั้งสำนักงานใหญ่ที่สิงคโปร์ รวมถึงใบอนุญาตที่เขาเริ่ม นะครับทำขึ้นคือหมู่เกาะเคแมนนะครับ ที่เขาได้ทำขึ้นนะนะ ในการจดทะเบียนนะครับ ฉะนั้นกิจกรรมอะไรต่างๆก็นะครับ ถึงแม้ว่านะครับ Binance จะมีการจดทะเบียนนะครับ ที่หมู่เกาะเคแมน แต่พื้นที่อย่างอังกฤษ อย่างในยุโรป อย่างในอเมริกานะครับ แล้วก็ในฟิลิปปินส์ ก็ไม่ได้อนุญาตให้ Binance เนี่ยเข้ามา ทำการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีในประเทศในพื้นที่ที่ให้บริการเหล่านั้นนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ สำหรับเราในการติดตาม Binance นะครับ ก็การอัปเดตข่าวมีอยู่ประมาณนี้แหละนะ ฉะนั้น ซีซี่ หรือชางเพิงเจ้าเขาก็เตรียมตัวแล้วที่จะปรับกลยุทธ์คือว่าให้มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ราคาของ Binance กันดีกว่า หรือ BNB มันมีรายวัน รายชั่วโมงนะครับ ราย สิบห้า นาที น่าจะสามกราฟนี้ก็น่าจะชัดเจน โอเคครับ เรามาดูกราฟรายวันนะครับของ BNB นะครับ ในต่อ ยู เอส ดี ที นะครับ ก็เราได้ทำเทคนิคของ Bollinger Band เอาไว้นะครับ ในการทำสัญลักษณ์ในการช้อนซื้อว่า Binance น่ะมีการหลุดโมเมนตัมของตัวมันเนี่ยลงมาที่เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ ราคาของ Bitcoin ก็ได้ร่วงลงนะครับ ทำให้เหรียญ BNB หรือ Binance ก็ร่วงลงด้วย ฉะนั้น ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับ ระหว่างแนวรับกับแนวต้านที่เป็นสีน้ำเงิน แนวรับก็อยู่ด้านล่าง แนวต้านก็อยู่ด้านบน ส่วนสีน้ำตาลนะครับ เป็นตัววัดนะครับว่าราคา Binance ตกตามเกณฑ์หรือเปล่านะครับ หรือว่าขึ้นสูง อยู่ในเกณฑ์นะครับ ตอนนี้นะครับนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะครับ ถึงวันที่ สิบแปด นะครับ ในวันนี้ก็ Binance ยังราคาเนี่ยก็ตกอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ฉะนั้น เรื่องของราคาซื้อขายในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะทำราคาในระยะยาว ถ้าดูในรอบในรายหนึ่งวันเนี่ยก็สามารถที่จะช้อนเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าราคามันก็ยังตกต่ำกว่าเกณฑ์ โอเค เราไปใน part ต่อไปนะครับ กราฟรายชั่วโมงกันดีกว่า ไปดูกระดานไทยกันนะครับ Binance เนี่ยก็ยังเป็น เทรนอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ขาขึ้นนี้ก็น่าจะขึ้นไปได้ต่อนะ แต่ก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่าในช่วงยอดดอยใหม่เนี่ยมันก็จะมีการเทขายอยู่บ้างนะครับฉะนั้น อันเนี้ยยังวัดยากนะครับว่าราคาจะไปยังไงต่อนะครับแต่ว่าเทรนก็ยังขาขึ้นนะครับและตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่การไซด์เวย์นะครับแล้วก็จะกลับตัวสู่ขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ราคาน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับก็น่าจะมีการร่วงนะครับก็คือกลับไปที่จุดเดิมนะครับราคาน่าจะกลับไปจุดเดิมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับจุดสี่หนึ่งนะครับ และราคาแนวต้านในครั้งนี้นะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมทำอ่า หนึ่งหมื่นสี่พันสามสิบแปดจุดสี่หนึ่ง นะครับแนวต้านแนวรับก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับงั้นมันก็คงไม่เกินขนาดนี้แล้วนะครับมันก็จะปรับลงไปอีก ก็ เหตุผลก็น่าจะเป็นเรื่องของข่าวนะที่ทางสหรัฐนะครับออกมาโจมตีนะครับเรื่องของ Insider นะครับในการที่ Binance เอารายชื่อของลูกค้าเนี่ยไปหากินนะครับไปการไปใช้ในการเทรดนะครับก็ทำให้ราคาของ Binance ไปไม่ได้ต่อนะครับหรือ BNB ไปไม่ได้ต่อ อ่ะมาดูรายสิบห้านาทีด้วยกันนะครับยิ่งชัดเจนยิ่งเป็นขาลงนะครับเห็นเลยว่าขาลงว่า Binance ไม่สามารถที่จะ ไปเกินยอดดอยกว่าของอันเก่าได้นะครับที่ราคาประมาณ อ่า หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสองสองจุดสองสี่ นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองสี่ นะครับบาทนะเป็นเงินบาท ก็ไม่สามารถไปได้ก็ราคาจะร่วงลงและผมคิดว่าราคาน่าจะมีการ กลับตัวนะครับไปที่ประมาณ หนึ่งสามห้าห้าเจ็ด จุดห้าศูนย์ นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับน่าจะประมาณนั้นมีการปรับตัวไป ยอดดอยฐานเดิมนะครับอันนี้เป็นฐานแรกอ่านี้เป็น อ่าแนวรับแรกนะครับ แนวรับที่สองนะครับก็จะเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดสามสี่ นะครับก็ลอง หาแนวรับกันเอาเองแล้วกันนะครับผมตั้งไว้สองระดับนี้แหละก็ลองวัดกันนะครับส่วนแนวต้านเราก็ต้องดูอีกทีเมื่อมันขึ้นรอบใหม่นะ โอเคครับสรุปนะครับ Binance ตอนนี้นะครับราคายังไปไม่ได้ต่อนะครับก็มีข่าวออกมา Binance น่ะราคาจะไปอยู่แล้วเชียวนะครับข่าวออกมาทำให้ราคาเนี่ยมีการร่วงนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับและอาจจะไอเรื่องของข่าวเนี่ยมัน มันอาจจะทำให้คนแพนิคได้บางส่วนนะครับโดยเฉพาะเม่านะครับเพื่อจะทำให้รายใหญ่เนี่ยเข้าไปเก็บในราคาที่ดีกันก็เป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ แล้วเราก็ไปว่ากันนะครับว่า Binance จะถึงหรือเปล่านะครับที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับลุ้นนะลุ้นกันนะครับถ้าถึงได้นะครับภายในเดือนนี้กดหนึ่งนะครับถ้าถึงไม่ได้กดสองนะครับอย่าลืมว่า Binance ตอนนี้มีอุปสรรคมากแต่ผมยังเชียร์ Binance อยู่นะยังชอบ Binance อยู่นะครับผมก็เล่นในเหรียญนี้นะครับชอบมากๆเลยใครจะเล่นให้คุ้มค่าก็ต้องเก็บยาวหน่อยนะครับใครจะเล่นสั้นๆก็ อ่าอย่างที่ผมบอกแนวรับแนวต้านไปนั่นแหละนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าเกิดจะเล่นยาวนะก็ อ่าดูรอบนี้นะครับว่า Binance ราคาจะร่วงลงมาถึงราคาที่ผมดังกล่าวหรือเปล่านะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community สามารถเข้ามาได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยกันเพราะว่า เพื่อนๆจะช่วยนะครับท่านในการลงทุนด้วยกันนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี้ยมันจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะ ไปต่อได้นะครับต่อยอดได้ในการลงทุนก็ลองเข้าไปทักไปคุยกับเพื่อนๆได้แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราคือ Signal นะครับก็จะมีทั้งตลาด spot ตลาด future การซื้อขายรายวันนะครับก็ลองดูนะ ลองเข้าไปนะครับศึกษาดูได้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และสุดท้ายนะครับผมก็หวังว่า BNB จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้